ลิซ่าร่วม challenge เพลง But You กับ iKON บน TikTok กลายเป็นไวรัลและมียอดวิวสูงสุดบนช่องของ iKON ไปแล้วเรียบร้อย
사람을 만나고
Ooh.
다 잊은 듯이 품에 안겨봐도 시작한다.
สวัสดีคุณไทยอุตลิลิทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL หลังจากที่ iKON Official ได้ปล่อยวิดีโอ challenge บน TikTok ซึ่งเป็นการ challenge เพลง But You ของ iKON และหวังลิซ่า blackpink และก็ดงฮยอก iKON เป็นเวอร์ชั่นตะมุตะมิ จนได้มีมกันไปใช้อย่างมากมายและไก่กอง ความที่ลิซ่าปกติเป็นสาวเท่นะครับ ไม่ค่อยหวานพอมาเต้นแบบคู่รัก couple couple ขึ้นมาแฟนๆของลิซ่าหลายคนก็เลยอุ้ยอยากเป็นดงฮยอกขึ้นมาทันที อยากจะกลายร่างเป็นดงฮยอก และรับบทคนถูกลิซ่ากอดกันเสียได้ ความที่เต้นไปกอดไปหอมไปดมไปเวอร์ชันนี้ก็เรียกว่าฟินกันไปเลยทีเดียวครับ โดยหลังจากที่แฟนๆนะครับดูวิดีโอ challenge นี้จบนะครับ ดูแล้วก็รู้เลยว่าลิซ่า แบล็กพิ้งและก็ศิลปินของ วาย จี เนี่ยสนิทกันมากๆ feel เหมือนพี่น้องครับ และช็อตประกบมือมองตากันที่หลายคนนี่ฟินฟิน แต่ก็มีอีกหลายคนคิดในใจเหมือนกับผมว่าน่าจะมีหลุดขำกันบ้างละตอนซ้อมเนี่ย <laughs> และในวิดีโอนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆคอมเมนต์นั้นก็จิ้นกันทั้งคู่ขึ้นมาทันทีครับ และก็ปวารณาตัวขึ้นมาเลยว่าเนี่ยคือคู่จิ้นของฉันนับจากนี้สืบไป โดยคอมเมนต์ประมาณนี้ก็มีเยอะอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งผมอยากจะบอกว่าอย่าเด้ออย่าจิ้นเด้อมันสิพังอัญญะเด้อเพราะว่าหา moment ไม่ได้นะจ๊ะค่ายเดียวกันก็จริงแต่เหมือนอยู่กันคนละทวีป อย่าหาทำขนาดเจลิสอิสเลียวกว่าจะหา moment ได้แต่ละอันเลือดตาแทบกระเด็น <laughs> But You เวอร์ชัน challenge นะครับก็ต้องบอกว่ามีกระแสที่ดีมากๆครับ แฟนๆก็หวีดกันจนขึ้นเทรนด์บน Twitter เลยทีเดียว บางส่วนก็อยากให้ลิซ่านั้นมี account บน TikTok อย่างเป็นทางการกับเขาบ้าง เพื่อที่ว่าเธอนั้นจะได้ทำ challenge หรือไม่ก็เป็นการเต้นในแบบฉบับของเธอ แล้วก็ให้แฟนๆนั้น challenge เอา เพราะว่า TikTok เอง แฮชแท็กลิซ่าเนี่ยถือว่ามีกระแสที่แรงมากๆ แล้วก็เป็นไอดอลหญิงคนแรกที่มีกระแสเยอะที่สุด ที่ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่มี account แบบเป็นทางการก็ตาม และคลิปวิดีโอนี้เองนะครับสื่อต่างประเทศนั้นก็ได้นำเสนอข่าวรวมไปถึงในเกาหลีเอง แน่นอนครับว่า Power of Lisa นั้นใช้ได้ดีจริงๆ ทั้งนี้รวมไปถึงสื่อสเปนก็ได้นำเสนอข่าวนี้ด้วย เขาบอกว่าเพลง But You ที่ลิซ่าและก็ ดี เค challenge และก็ปล่อยใน TikTok เนี่ยมีคนดู สองจุดห้า ล้านครั้ง ใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเลย และล่าสุดนะครับยอดวิวบน TikTok ก็ผ่าน สิบ ล้านวิวไปได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเวลาแค่ ห้า ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีเท่านั้นครับ และตอนนี้ยอดวิวก็ปาไปที่ สิบห้า ล้านวิว แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ คลิปหนึ่งที่ปล่อยออกมาหลังสุด ยอดวิวก็ฟาดไปกว่า ห หกจุดหก ล้านวิวแล้ว ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าลิซ่านั้นคือเจ้าแม่ engagement ที่มีทั้งกระแสและก็ความนิยมอยู่อย่างไม่ลดละเลยทีเดียวครับ และในตอนนี้เองคนที่แต่งเพลง But You เขาก็ได้ทราบเรื่องนี้อย่างรวดเร็วเลย ว่าลิซ่านั้นมาเต้น challenge เพลงนี้ของเขาด้วย writer หรือว่าผู้แต่งเพลงเนี่ยเขาก็ได้ออกมาปลาบปลื้มและก็ชื่นชมลิซ่าที่ได้เต้นเพลงที่เขาเขียนอีกด้วย ส่วนชุดที่ลิซ่าใส่ในวิดีโอนี้นะครับก็เหมือนกับงานขายของดีๆนี่เอง โดยชุดทั้งหมดที่ลิซ่าใส่ในวิดีโอนี้มาจาก Celine และ Bulgari ก็เรียกว่าเป็นแม่ค้าอันดับหนึ่งที่สร้างกระแสให้กับแบรนด์ได้ดีเลยทีเดียวครับ โดยเสื้อในวิดีโอนี้นะครับเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลย เพราะว่าเพราะว่าเอวมันจะลอยอยู่หน่อยๆเป็นเสื้อตัดอ้อยเวอร์ชันรีมิกแบรนด์ Celine ที่ทำออกมาทั้งทีก็ต้องให้ลูกสาวสวยกันไปเลยทีเดียว จะมาเป็นเสื้อตัดอ้อยทรงเก่าสมัยเดิมแบบแปรแอดแปดยาวเฟื้อยหอดเข่ามันก็จะปังไม่สุด แต่ถ้ามันเอวลอยหน่อยๆเนี่ย เวลาเธอยกแขนขึ้นแต่ละที แฟนคลับนี่ก็กั้นหายใจกันชนิดที่ว่าเกือบตายกันเลยทีเดียว <laughs> ส่วนท่าเต้นของลิซ่านะครับเมื่อมาเต้นกับผู้ชาย smooth จนคนที่เห็นเนี่ยบอกว่า feel ดีเชโดโคตรคม จริงๆ เพลงในอัลบั้มของลาลิสาเนี่ยครับแต่ละเพลงนั้นเต้นยากมาก เต้นยังไงให้เหมือนไม่เหนื่อย เต้นยังไงให้เหมือนไม่หนัก ทั้งเต้นทั้งร้องเรียกว่ายากสุดๆ และความดีงามนะครับของการ collab นี้จินฮวานแห่ง iKON ก็ได้มากดไลค์วิดีโอบน ไอ จี พร้อมกันนี้นะครับดาร่าหนึ่งใน member ของอดีตวง ทู เอนนี่วัน ก็ได้มากดไลค์วิดีโอนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนประเด็นน่ารักน่ารักร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับก็เห็นจะเป็น Treasure และก็ลิซ่าครับแฟนๆหลายคนคงจะพอทราบกันมาบ้างแล้วนะครับว่าวงบอยแบนด์น้องใหม่ล่าสุดของ วาย จี อย่าง Treasure นั้นพูดถึงลิซ่าเยอะมาก ซึ่งคลิปที่แล้วนะผมก็เล่าให้ฟังไปแล้วซึ่งจะไม่เล่าอีก ด้วยความที่น้องๆนะครับเล่าถึงลิซ่านูน่าเยอะมากๆอวยสุดฤทธิ์โปรโมทสุดกำลังของตึกดำแต่ไม่อยากจะมี collab เพลงใหม่กับ Treasure เลย ไม่ว่าจะเป็น challenge หรือว่า moment ไปคอนเสิร์ตก็ไม่มีเหมือนกับ Winner หรือว่า iKON เรื่องนี้หลายคนนั้นก็แอบเชียร์แอบหวัง บางคนก็แอบแซวว่าที่ลิซ่านูน่าไม่ยอม collab ด้วย เพราะตอนที่ Treasure ซ้อมเพลง Money ไปใช้ใน Weekly Idol ในตอนนั้น Treasure เปิดเพลง Money บน YouTube ที่เป็นการอัปโหลดอย่างไม่ถูกต้องลิขสิทธิ์ว่าง่ายๆก็คือไม่ได้มาจาก Official ไม่ได้ช่วยพี่ปั่นวิวนั่นแหละ พี่ก็เลยงอน <laughs> แฟนๆเขาก็เลยแซวว่าสิ่งนี้แหละที่ทำให้ลิซ่านูน่านั้นงอน แล้วก็ลงโทษอย่างหนักด้วยการไม่พูดถึงและก็ไม่ collab เพราะพี่งอนค่ะ no <laughs> แต่ล่าสุดนะครับแฟนๆ เห็นวิดีโอของ iKON ที่ลิซ่าไปร่วม challenge และก็วิดีโอของ Treasure ที่ปล่อยออกมา มันเป็นสถานที่เดียวกันและมุมกล้องใกล้ๆกัน แฟนๆ เลยมีความหวังว่าลิซ่าน่าจะ challenge กับ Treasure ตามที่เคยมี spoil ออกมาก่อนหน้านั้น ว่า Treasure และก็ลิซ่านั้นจะมีงาน collab ร่วมกัน แต่อยู่ที่ว่าจะปล่อยออกมาเมื่อไรนั่นแหละ ตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นกัน และนี่คือคลิปสั้นทันลิซ่าครับ